สวัสดีครับพบกับผมบ้านไร่นายกานต์นะครับ วันนี้จะพามาดูการ คลุกใบอ้อยด้วยรถไถเล็กนะครับ ขนาด 24 แรงกับโรตารี่ RX 85 นะครับ 85B ก็จะ มาปั่นนะครับ เตรียมก่อนปลูก ปอเทือง หรือก่อนหว่านปอเทืองแซมในร่องอ้อย เดี๋ยวไปดูกันครับว่าการทำงานเป็นอย่างไรไปครับ ครับผมนี่ก็เป็นร่องอ้อยที่ยังไม่ได้ถูก ปั่นคลุกใบนะครับ ด้วยตัวโรตารี่นะครับ นี่นะครับ นี่คลุกใบแล้ว นี่ก็จะต้องตีหลังจากที่เรา ระเบิด แหกใส่ปุ๋ยด้วยรถไถใหญ่ก่อนนะครับ ก็จะทำให้ตีได้ง่าย ถ้าตีเลยจะตียากนะครับ จะแข็ง คุณสมบัติของโรตารี่ก็คือการย่อยดินนะครับ อันนี้ครับ ผ่านการตีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาหว่านปอเทืองกันนะครับ อันนี้คลุกใบก่อนหว่านปอเทือง คนขับก็จะอาจจะง่วงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าร่องนี้มีความยาวประมาณ 500 เมตรนะครับ แล้วรถไถเล็กด้วยก็จะวิ่งนานหน่อย โอเคครับ ตีได้สวยเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกไปดักหัวโน้นไปดูกันครับ ครับนี่ผมก็มาอยู่ตรงซอยกลางนะครับ ระหว่างแปลง เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดของอ้อยก่อนนะครับ อ้อยนี้จะเป็นอ้อยตอที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 แล้วครับ มีอายุอ้อยที่ปลูกค่อนข้างนานแต่ตอยังดีครับ เดี๋ยวปีหน้าจะต้องโละแล้วครับ แปลงนี้ เริ่มมีหญ้าคา เดี๋ยวพาไปดูหญ้าคาก่อน นี่ครับหญ้าคาเป็นหญ้าที่กำจัดยากนะครับ ถ้าเราไม่ไถพักดิน เนี่ยครับ ให้ดูก่อนนะครับ นี่หลังจากใส่ปุ๋ยสูตร 28 20 ไปแล้วนะครับ ไร่ละครึ่งลูกกว่าๆนะครับ เดี๋ยวดูอ้อยสักนิด นี่นะครับ หน่ออ้อยค่อนข้างประทับใจครับ แตกได้เยอะ นี่ครับหนาครับหน่ออ้อย กำลังดีครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้ผานพรวนนะครับพร้อมหยอดปอเทืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ หว่านปอเทืองพร้อมคลุก ไปเลยนะครับคลุกปอเทืองกับดินเข้าไปด้วยกัน อ๋อนี่ก็ จริงๆควรจะหว่านให้ไวกว่านี้นะครับตามหลักเพราะว่า อ้อยจะได้ไม่ข่มปอเทืองไม่บังแสงของปอเทืองแต่ด้วย ช่วงที่ผ่านมาฝนตกค่อนข้างเยอะครับฝนตกดี ทำให้ลงปั่นโรตารี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าพอปั่นก็จะติดเข้าไปอยู่ในโรตารี่ ทำให้ดินเหนียวครับดินเหนียวก็โรตารี่ก็จะทำงานหนักเราก็เลยยังไม่ปั่น จนวันนี้เราก็มาลอง ปั่นดูครับว่าใช้ได้หรือยังใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะปั่นทิ้งไว้สักวัน2วันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพรวนหว่านปอเทือง อันนี้การทำงานของโรตารี่นะครับรถไถเล็กเข้าร่องอ้อย นะครับ อย่าดูทางนี้ อันนี้ร่องค่อนข้างห่างครับ อันนี้น่าจะหว่านได้สบายๆโอเคครับ นี่ก็พามาดูการทำงานของโรตารี่นะครับ กับรถไถ24แรง โอเคครับท่านใดมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรก็เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามให้ผมด้วย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามขอบคุณมากๆครับ